จะเล่าอีกเรื่องนึงกันเรื่องต่อเลยนะมึงคิดว่าการที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งล่มสลายอ่ะเกิดจากอะไร
โรคระบาด
ไฟไหม้
อ่ะลองฟังเรื่องนี้ก่อนแล้วกันคือเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่ารูปปั้นหินพระที่ไม่มีเศียรนึกภาพรูปปั้นหินพระออกใช่ไหมจิโซอ่ะที่เป็นถืออย่างเงี้ยแล้วเป็นหมวก เหมือนห
อะไรอ่ะ
มวกชาวนารูปปั้นหินน่ะ
เหมือนพระที่มีแบบตั้งตามศาลเจ้าทั่วไปแบบก่อนเข้าศาลเจ้าอะไรอย่างนั้นปะ
อ่ะใช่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 เดี๋ยวเปิดรูปจิโซให้ดูหนึ่งนะ
ที่จะเป็นแบบเหมือนรูปพระที่ไว้สักการะตามแบบริมทางในการ์ตูนอ่ะ
ประมาณนี้แบบใส่หมวกก็มีมันจะมีแบบทั้งใส่หมวกแบบนี้คือเขาเรียกว่าจิโซ
ไม่เคยเห็นใส่หมวกเลย
เอาเป็นว่ามันมีแล้วกันเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่ารูปปั้นหินพระที่ไม่มีเศียร มันเป็นเรื่องของเคนตะแล้วกันเคนตะเนี่ยสมัยที่เคนตะอยู่ประถมอะพ่อแม่ของเคนตะคือหย่าร้างกันมันทำให้คุณแม่เขาไม่สามารถจะใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองเดิมได้ก็ย้ายกลับไปที่บ้านเกิดของตัวเองซึ่งบ้านเกิดของแม่เคนตะเขาอยู่ที่ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือโทโฮคุของญี่ปุ่นเป็นชุมชนที่ค่อนข้างจะเงียบเหงาและห่างไกลความเจริญประมาณหนึ่งเลยเรียกว่าทั้งชุมชนอะมีซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆ1ร้านแล้วก็มีร้านสะดวกซื้อ1ร้านเข้าใจปะคือมันเล็กมากอะ
อืม
และโรงเรียนประถมในชุมชนอะก็มีแค่โรงเรียนเดียวทุกชั้นเรียนเลยนะรวมกัน1ป.1 ถึงป.6 มีนักเรียนแค่20กว่าคนและในชั้นของเคนตะมีนักเรียนรวมกันทั้งหมด4คนโดยรวมตัวเคนตะด้วยนะ
อืม
หลังจากเคนตะย้ายมาเรียนที่เนี่ยได้ประมาณปีครึ่งเคนตะถูกรังแกโดยรุ่นพี่เว้ยคือเคนตะบอกเลยว่าเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมเขาถึงถูกรังแกอาจจะเป็นเพียงแค่ว่าเขาเป็นเด็กที่ย้ายเข้ามาใหม่อะไรอย่างนั้นนะ แต่ไม่สำคัญคือเขาโดนแกล้งหนักมากเว้ยเขาบอกเลยว่าเขาเกลียดเด็กคนที่แกล้งเขาคนเนี้ย
บูลลี่
มากๆเรียกว่าถึงขั้นถ้าแม่งตายซะได้ก็ดีอะไรอย่างนั้นเลยในระหว่างที่มีความคิดแบบนั้นเข้ามาในหัวเขาก็นึกถึงเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่คุณตาเขาเล่าให้ฟังเว้ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับรูปปั้นหินพระที่ไม่มีเศียรคือคุณตาเคยเล่าว่ารูปปั้นหินพระที่ไม่มีเศียรน่ะมันจะมีอยู่3องค์อยู่ในป่าหลังสวนสาธารณะเล็กๆของชุมชนคือไอ้รูปปั้น3รูปปั้นเนี้ยคุณตาเล่าแค่ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือคิดอะไรก็ตามแต่ห้ามเอาของไปเซ่นไหว้ที่รูปปั้น3องค์นี้เด็ดขาดแล้วคุณตาไม่บอกเหตุผลด้วยนะแต่ด้วยความที่เด็กมันอยากรู้อยากเห็นใช่ไหมมันก็ไปคุยกับเพื่อนมันคุยกับอะไรเงี้ยจนมันได้รู้ความจริงเว้ยว่ารูปปั้นหินพระ3องค์ที่ไม่มีเศียรเนี่ยเมื่อนำเอาของไปเซ่นไหว้จะสามารถขอให้ฆ่าใครก็ได้นึกออกใช่ไหม คือพอเคนตะได้รู้ความจริงตรงเนี้ยเคนตะก็คิดในหัวแล้วว่าไอ้รุ่นพี่คนนั้นที่แกล้งมันอะมึงโดนกูแน่กูจะเอาของไปเซ่นไหว้ รูปปั้นหินพระที่ไม่มีเศียรจะเรียกว่าจิโซที่ไม่มีหัวแล้วกันมันง่ายดิคือ
อืม
โดยเขาคิดว่าเขาจะไปเอาของไปถวายจิโซที่ไม่มีหัวเพื่อจะขอให้เด็กนักเรียนที่แกล้งเขาอะตายตายไปซะเขาวางแผนเลยเว้ยโดยในวันที่แม่เขาอะทำปิ่นโตไปโรงเรียนเขายอมที่จะไม่กินข้าวปั้นจะกินแค่แบบคือสมมติว่าแม่ปั้นมา3ก้อนใช่ปะทั้งวันจะยอมกินแค่ก้อนก้อนเดียวและอีก2ก้อนอะเอาไปถวายให้กับจิโซที่ไม่มีหัวเว้ยพอไปถึงปั๊บเคนตะก็เอารูปข้าวปั้นวาง1แล้วก็พอวางเสร็จปุ๊บไปองค์ที่2วางองค์ที่2พอกำลังจะแบบเขาอะไรพนมมือขออ่ะมันมีเสียงคนตะโกนนะเว้ยว่าเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
อืม
มันเป็นเสียงลุงคนหนึ่งที่เขาพอจะเคยเห็นหน้าค่าตาแต่ไม่ได้รู้จักนะลุงคนนั้นเดินปรี่เข้าไปแล้วตบหน้าเพี้ยพร้อมกับลากเคนตะไปที่บ้านของเคนตะเองเลยแล้วไปถึงก็ไปด่าตายายว่าแบบมึงสอนลูกมึงยังไงเนี่ยมันทำอย่างนี้เด็กเวรนี่มันนั่นด่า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 เรียกแม่ออกมามึงเป็นแม่ภาษาอะไรไม่รู้จักสอนลูกไม่ห้ามลูกด่าด่าด่าคือเคนตะก็งงมากคือโดนผู้ใหญ่ที่ไม่รู้จักตบไม่พอนึกออกไหมอยู่ดีผู้ใหญ่คนหนึ่งมาที่บ้านและด่าทุกคนในบ้านอ่ะ
อืม
แล้วทุกคนในบ้านไม่ได้มีท่าทีแบบจะสู้หรือเถียงด้วยนะได้แต่ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะอยู่เงี้ยจนสุดท้ายตัวเคนตะเองก็ต้องเดินออกมาขอโทษเหมือนกันเว้ยเขางงมากเขาได้แต่แบบทำไมอ่ะทำไมต้องแบบขนาดนั้นน่ะแล้วในความเป็นเด็กเขาก็โดนไล่เขาไปในห้องใช่ปะคุณตาคุณยายและแม่ก็เข้ามาคุยแบบเนี้ยทำไมถึงไปทำแบบนั้นทำไมอะไรอย่างเงี้ยแล้วทั้ง3คนก็ออกไปเผชิญหน้ากับชาวบ้านใหม่เว้ยจนชาวบ้านทั้งชุมชนเลยคุยกันว่าคว่ำบาตรไอ้บ้านเฮียนี่แม่งเลย
อ่า
เชี่ย ต้องขนาดนั้นเลยเหรอวะ
คือ บ้านเนี้ยเราจะไม่คุยกับบ้านเนี้ยแม้แต่คำเดียวของก็ไม่ขายคือซูเปอร์มาร์เก็ตกับร้านสะดวกซื้อก็ไม่ขายของให้บ้านหลังนี้ที่หนักสุดเลยนะคือคุณแม่เขาเป็นพยาบาลประจำชุมชนนะโดนไล่ออกเลยเว้ย
ยังไงก็ต้องย้ายบ้าน
อุ้ย
คือตระกูลไม่ใช่ตระกูลไอ้3คนอ่ะคุณตาคุณยายคุณแม่เขาก็ไปร้องเรียนกับเทศบาลอ่ะก็เทศบาลก็ไม่รับเรื่องเว้ย
อืม เอา
เรียกว่าไอ้สามโดนคว่ำบาตรแบบคว่ำบาตรจริงๆอ่ะมันทำให้เขาคุยกันเลยว่า ยังไงดีอ่ะเราต้องย้ายออกจากหมู่บ้านนี้แล้วอ่ะ
อืม
คุณตาคุณยายเขาพูดว่าลูกก็คือหมายถึงว่าคุณแม่เคนตานะไปเถอะ
อืม
พาหลานไปเถอะคุณตาคุณยายเกิดที่นี่ขอตายที่นี่อะไรเงี้ยแม่เขาก็เลยพูดประมาณว่าเดี๋ยวดูจะไปอยู่ที่โตเกียวแล้วจะพยายามส่งของกินมาให้ละกันอย่างน้อยคือ
อืม
มันสามารถส่งจากข้างนอกเข้ามาช่วยพ่อแม่ได้ก็โอเคอะไรเงี้ยคุณแม่กับเคนตะก็ย้ายไปอยู่ที่โตเกียวก็กลับไปทำงานไปเรียนจนแรกๆก็ยังสามารถติดต่อกับคุณตาคุณยายได้อยู่มีโทรคุยกันบ้างส่งของให้กันบ้างอัปเดตกันก็พยายามคะยั้นคะยอว่าออกมาเถอะมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยคุณตาคุณยายก็ไม่ออกเว้ยจนวันเวลาผ่านไปก็เริ่มโทรไม่ติดซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นการโดนชาวบ้านตัดสายโทรศัพท์
เอา
ก็คุณแม่เขาก็เลยคุยกับลูกว่าแม่อยากไปก็คือนานๆทีอ่ะคุณตาคุณยายจะโทรหาได้ก็คือไปตู้สาธารณะและโทรมาคือคุณแม่เขาก็บอกว่าคุณแม่คุณพ่อแบบให้หนูไปซ่อมสายโทรศัพท์ให้เธอบอกไม่เป็นไรเรื่องทางนี้เดี๋ยวตายายจัดการเองซึ่งเรารู้แค่ว่าคุณตาคุณยายโดนตัดสายโทรศัพท์แต่ถ้ามองจริงๆคุณตาคุณยายน่าจะโดนหนักกว่านั้นเข้าใจปะ
อืม
จนวันเวลาผ่านไปอีกก็เคนตะอยู่ม.ปลายละคือโตเป็นหนุ่มละคือบริษัทขนส่งของเหมือนพวกไปรษณีย์เหมือนแฟดเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเคอรี่อ่ะได้มาตีของกลับมาที่บ้านของคุณแม่เว้ยโดย
อืม
อืม
บอกว่าเนี่ยไปส่งของหลายครั้งแล้วไม่มีคนออกมารับทำยังไงดีคุณแม่เขาก็ใจไม่ดีแล้วว่าเอ้าคุณตาคุณยายก็ไม่น่าจะมีที่ไปที่ไหนหรือทำไมไม่มีเหตุผลที่จะไม่รับของเริ่มใจไม่ดีก็เลยคุยกับเคนตาว่าโอเคค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะรับของนี้คืนมาเองแล้วคุยกับเคนตาว่าเดี๋ยวแม่จะไปบ้านคุณตาคุณยายนะเพราะว่าเนี่ยคุณตาคุณยายไม่รับของอย่างนี้งี้งี้ตัวแม่เคนตาก็เลยขับรถไปที่บ้านคุณตาคุณยายกันซึ่ง flashback ภาพเก่าๆเคนตะมันก็ลอยกลับมาเนาะไม่ว่าจะเรื่องความโหดร้ายของคนในชุมชนหรือแม้กระทั่งความน่ากลัวของอะไรก็ตามแต่อ่ะลืมบอกไปนิดนึงเคนตะตั้งแต่เอาของไปถวายอะและคืนนั้นเลยนะคืนที่คนทั้งหมู่บ้านทะเลาะกับบ้านเขาอะระหว่างนอนอะเคนตะได้ยินเสียงคนเดินในบ้านเว้ยโดยเขาเรียกอะไรเสียงเหมือนนักรบอะนึกภาพชุดคุณนักรบในชุดเกราะเดินในบ้านมันจะครึบแครกครึบแครกงั้นนะเข้าใจปะ
อืมอืม
แล้วก็มีเสียงพูดว่ายังไม่พอเขาได้ยินแบบนั้น
คืออะไร
คือเป็นซามูไรพูดแบบเนี้ยเป็นเหมือนอัศวินคนหนึ่งซามูไรหรืออะไรก็ตามแต่นักรบอะพูดว่ายังไม่พอตั้งแต่วันแรกที่เขาเอาของไปถวายซึ่งเคนตะคิดเองว่าน่าจะหมายถึงของเส้นของถวายอะยังไม่พอ
อ่า
นึกออกปะไม่พอที่จะรับคำขอของเคนตะที่บอกเคนตะโดนตบหน้าจนเรื่องราวมันยาวมาจนถึงเขาขึ้นม.ปลายอะ
อืม
เขาประสบเหตุการณ์แบบนี้ทุกคืนก็คือเป็นเสียงนักรบเดินในบ้านแล้วพูดว่ายังไม่พอ แต่ทีเนี้ยเรื่องนั้นช่างมันก่อนมาถึงบ้านคุณตาคุณยายสิ่งที่เจอก็คือบ้านปิดมืดเงียบสนิทเลยเหมือนไม่มีคนอยู่แม่ของเคนตะก็เริ่มใจไม่ดีแล้วก็พยายามจะเปิดประตูด้วยความที่บ้านมันมีคนแก่สองคนอยู่ไม่ได้บำรุงก็เปิดประตูยากด้วยความที่เคนตะเป็นหนุ่มม.ปลายพอจะมีแรงเนาะก็ง้างเปิดประตูให้แม่พอเปิดได้ก็เห็นว่าบ้านโอ้โหมีกลิ่นสาบกลิ่นอับเหม็นตีออกมาเลยตัวคุณแม่เขาใจไม่ดีร้องไห้กระซิกกระซิกแล้วอะคือคิดแล้วอะแย่สุดคือปู่ตากับยายเสียชีวิตแล้ว
อืม อ่า
ซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆพอเดินเข้าไปข้างในคุณแม่เขาเข่าอ่อนเลยเว้ยนั่งร้องไห้ภาพที่เคนตาเห็นก็คือคุณยายผูกคอตาย
เอา
และมีศพคุณตาอยู่ข้างๆโดยต้องบอกว่า
อุ้ย เมา
ยุคนั้นมันยังเป็นยุคที่โทรศัพท์ยังไม่รับการแพร่หลายสักเท่าไหร่การจะโทรไปแจ้งตำรวจให้มาดูเรื่องแบบนี้มันยังไม่เขาเลยไม่มีสัญญาณอะ
อืม
คุณแม่เขาก็เดินร้องไห้ออกไปไปที่ป้อมตำรวจเว้ยแล้วก็แจ้งตำรวจก็ทำการเข้ามาชันสูตรสาเหตุการเสียชีวิตเนาะสาเหตุการเสียชีวิตก็คือคุณตาป่วยตายคุณยายก็เลยผูกคอตายตาม
อ๋อ
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เศร้ามากทีเนี้ยตัวเคนตะมันก็แบบโอเคระหว่างที่แม่กำลังจัดการเรื่องราวต่างๆใช่ไหมมันก็ต้องใช้เวลาเคนตะแม่ก็บอกเคนตะว่าไปเดินเล่นก่อนไปคิดว่าเดี๋ยวแม่จะเก็บของคุณตาคุณยายหน่อยเราจะไม่ได้มาหมู่บ้านนี้แล้วไปเดินรำลึกความหลังได้นะอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกเคนตะก็เรียนอยู่ที่นั่นประมาณปีครึ่งใช่ไหมล่ะคุณแม่เขาก็แบบไปเดินเล่นไปอะไรเงี้ยตัวเคนตะก็เดินไปร้านสะดวกซื้อเว้ยพร้อมกับซื้อข้าวปั้นหนึ่งอันและที่เคนตะไปอ่ะมึงว่าไปที่ไหน
ศาลเจ้าดิไปรอ
ไปที่
ถูกต้องเคนตะเอาข้าวปั้นอะไปที่จิโซไม่มีหัวเว้ยโดยคิดแค่ว่าทุกคืนที่นักรบอะมาเดินจะได้หยุดลงสักทีเข้าใจปะแล้วก็ระหว่าง
ที่
อืม
ที่เดินก็คิดว่าแล้วจะขออะไรจิโซวะเข้าใจปะคิดไม่ออกในระหว่างที่คิดอยู่ก็นั่งนึกชื่อของคนที่บูลลี่มันตอนเด็กก็นึกไม่ออกเว้ยจนกระทั่งนึกออกแล้วว่ามันจะขออะไรมันเอาข้าวปั้นไปวางมีชาวบ้าน
อืม
4-5 คนมองเคนตะด้วยภาพแบบว่าไอ้ที่นี่เป็นใครวะนึกออกปะกำลังพยายามนึกอยู่แต่ข่าวลือหมู่บ้านก็เริ่มหนาหูแล้วว่าตายายเขาเสียชีวิตแล้วอะไรเงี้ยก็พอจะนึกได้ว่านี่คือน่าจะเป็นหลานอะไรเงี้ยสิ่งที่เคนตะขอพนมมือก็คือว่าขอให้คนในชุมชนทั้งหมดเนี่ยตายห่าให้หมดและเคนตะก็ออกมาเลยและคืนนั้นเองเคนตะบอกเลยว่าเป็นคืนแรกที่นักรบไม่ได้มา
ทำลายหมู่บ้านนี้
แล้วมันพอแล้วเหรอแค่นั้นน่ะ
แปลว่าพอแล้วไงคือรูปปั้นมี3อันตอนแรกเขาไปให้ 2และอันนี้คืนที่3เขาบอกเขาไม่สนหรอกว่าหมู่บ้านเนี่ยแม่งจะเป็นยังไงไม่ได้สนแล้วไม่ได้กลับไปดูไม่ได้หาข้อมูลด้วยอ่ะแต่เขาคิดว่าสิ่งที่เขาขอมันน่าจะได้รับแล้วเพราะว่านักรบไม่ได้ตามมาหาเขาแล้ว
อ่า
แล้วหมู่บ้านก็ล่มสลายไปแล้วเรียบร้อย
จบ เรียบร้อยแม่งอธิษฐานว่ากรุณาฆ่าทุกคนในชุมชนแห่งนี้
แรงมาก
โคตรโหดประมาณนี้เรื่องที่อะไหรวะที่3ที่4แล้ว
ควรแล้วชุมชนแบบเนี้ย
เฮ้ยใจเย็น โอ้ยนี่ก็เลือดร้อน